น่าจะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับแฟนคลับของทีมและพรรคก้าวไกลพอสมควรภายหลังการได้กลับเข้ามาจะเป็นประโยชน์ต่อพิธาในการแต่งตัวเตรียมลงสนามเลือกตั้งอีกครั้งแต่จะเป็นไปได้ไกลแค่ไหนต้องลุ้นกันอีกครั้งในวันที่ 31 มกราคมที่ศาลรัฐธรรมนูญ ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพิธารีเทิร์นกลับสภาเติมพลังให้ก้าวไกลลุ้นอีกยกคดียุบพรรค คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 24 มกราคมในการให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับเข้ามาทำหน้าที่เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอีกครั้งน่าจะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับแฟนคลับของทีมและพรรคก้าวไกลพอสมควรอย่างน้อยที่สุดทิศทางการทำงานของพรรคก้าวไกลจะมีความชัดเจนขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ ต้องยอมรับว่าตลอด 6 เดือนที่พิธาไม่ได้เป็นสสและลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะเห็นได้ว่าเกิดเรื่องที่เป็นแง่ลบกระทบต่อพรรคก้าวไกลหลายเรื่องซึ่งส่วนใหญ่มาจากปัญหาภายในเป็นสำคัญถึงขนาดที่ต้องมีการขับสสพ้นจากพรรคถึง2คนนี่ยังไม่นับรวมกรณีผู้ช่วยสสของพรรคก้าวไกลยกพวกตะลุมบอลกันเองยิ่งทำให้สถานะของพรรคก้าวไกลแกว่งไปแกว่งมาพอสมควรแม้ว่าห้วงเวลาที่พรรคก้าวไกลไม่ได้มีพิธาเป็นผู้นำชัยธวัฒน์ตุลาธนได้ก้าวจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคขึ้นมาทำงานเบื้องหน้าในตำแหน่งหัวหน้าแต่คนในพรรคก็ทราบกันดีว่าต๋อมชัยธวัฒน์ไม่ได้เป็นหัวหน้าตัวจริงทำให้สสและคนในพรรคก้าวไกลก็ยังวิตกกับจังหวะจะเดินของพรรคพอสมควรดังนั้นการกลับมาของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถึงจะไม่มีโอกาสชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งในห้วงเวลาที่เหลืออีกประมาณ3ปีแต่ก็น่าจะทำให้ต๋อมหรือแม้แต่สิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคไม่ต้องแบกพรรคจนหลังแอ่นเกินไปเหมือนที่ผ่านมาเส้นทางต่อไปข้างหน้าภายหลังการกลับมาของพิธาน่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่สำคัญอย่างน้อย2เรื่อง 1. การพิจารณาคดีการเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยในวันที่ 31 มกราคม ผลของคดีมีปลายทางถึงการยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองเมื่อมองในมุมของพรรคก้าวไกลยังมองโลกในแง่ดีว่าพรรคก้าวไกลไม่น่าจะถูกยุบพรรคเนื่องจากการเสนอกฎหมายเป็นอำนาจหน้าที่เฉพาะของฝ่ายนิติบัญญัติแต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าเหลียวย้อนไปมองคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ยุบพรรคไทยรักษาชาติเมื่อหลายปีก่อนโลกสีส้มของพรรคก้าวไกลอาจเปลี่ยนสีเป็นอื่นก็ได้ 2. การทำงานในฐานะฝ่ายค้านถ้ามองกันตามความเป็นจริงแล้วการที่พิธาจะเป็นหรือไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ทำให้นัยยะทางการเมืองแตกต่างกันมากนักเนื่องจากตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านจะมีอำนาจหน้าที่พิเศษกว่าสสทั่วไป คือการเข้าไปทำหน้าที่ในกรรมการสรรหากรรมการองค์กรอิสระและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญส่วนที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของผู้แทนปวงชนชาวไทยตามปกติเพียงแต่การมีพิธาอยู่ในสภาย่อมดีกว่าไม่ได้อยู่ในสภาเพราะการได้กลับเข้ามาจะเป็นประโยชน์ต่อพิธาในการแต่งตัวเตรียมลงสนามเลือกตั้งอีกครั้งอย่างช้าที่สุดในอีก3ปีข้างหน้าหรือเร็วกว่านั้นขึ้นอยู่กับเงื่อนไขทางการเมืองในเวลานั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าหากพิธาได้อภิปรายซักค้านหรือให้ข้อเสนอแนะรัฐบาลในสภาย่อมได้รับผลประโยชน์จากสาธารณะมากกว่าการอภิปรายนอกสภาลองเปรียบเทียบแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแม้จะมีฐานทางการเมืองและบารมีของครอบครัวที่คอยโอบอุ้มอยู่แต่สุดท้ายก็ต้องหางานทำในตำแหน่งรองประธานบอร์ดซอฟต์พาวเวอร์เพราะงานที่ทำจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดให้สังคมหันมาสนใจเพราะลำพังแค่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่อาจแสดงผลงานได้มากพอในการชิงตำแหน่งนายกในอนาคตเพราะฉะนั้นการกลับมาของพิธาลิ้มเจริญรัตน์จึงส่งผลดีต่อพรรคก้าวไกลแต่จะเป็นไปได้ไกลแค่ไหนต้องลุ้นกันอีกครั้งในวันที่31มกราคมที่ศาลรัฐธรรมนูญ ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News1 เว็บไซต์ MGR และ Sondhi App วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ